ครับผมอยู่ที่เมืองทองธานีฮะร้านโจ๊กจักรพรรดิเพิ่งรู้นะว่าเจ้าของร้านอ่ะเขาคือลุงอ้วน เป็นโจ๊กเป๋าฮื้อมีราดหน้ามีกระเพาะปลานะร้านนี้น่ากินมากมาราคาแค่ห้าสิบบาทมันถูกมากโอ้โหแต่ร้านมองแบบเหมือนเราไปเที่ยวฮ่องกงเมืองจีนอะไรนะแบบ
ร้านเรา อ่า เออ เพราะ
อืมเจ๋งฮะ
พอจัดมาแล้วปุ๊บก็พอทำแล้วรู้สึกมัน feedback ดีดีเลย
อ๋อ
มันปัง
ปังคราวนี้ป้าป้าก็ไม่ได้เฝ้าลุงเฝ้าแทนป้าไปเที่ยว โอ้ ลุงเนื้อโจ๊กคือแบบ เนียนกริบเลยอะลุง โหอร่อยมากลุง อือหือ อือหือ โอ้ร้อนอร่อย สวัสดีคนดูทุกคนครับผมอยู่ที่เมืองทองธานีฮะร้านข้างหลังเนี่ยบอกเลยว่า ผมเห็นในโซเชียลบ่อยนะแต่ผมเพิ่งมีโอกาสได้กินนะครับที่ดูดิผ่านมาเกือบสามปีมั้งผมไม่ได้กินร้านนี้ทีจนวันนี้มานะผมก็เลยติดต่อว่าเอ้ยอยากมากินร้านโจ๊กจักรพรรดิมากใช่ป่ะเพิ่งรู้นะว่าเจ้าของร้านอ่ะเขาคือลุงอ้วนเออก็แบบแปลกใจอยู่เออแต่ก็ดีนะครับเดี๋ยวเราให้ลุงอ้วนนั่งกินด้วยเผื่อผมจะถามข้อมูลแกนะผมตกใจร้านนี้เขาเป็นโจ๊ก โจ๊กอะไรอ่ะ
เป๋าฮื้อ
ใช่ใช่ตรงใช่โจ๊กใช่ป่ะ
โจ๊กก็โจ๊กไงโจ๊กเป๋าฮื้อ
โจ๊กเป่าฮื้อ อ๋อโจ๊กเป่าฮื้ออ่าพามาดิแหมจะเล่นมุกอ่าเดี๋ยวพาไปดูข้างในครับเดี๋ยวลุงอ้วนรอข้างในด้วยเป็นโจ๊กเป๋าฮื้อมีราดหน้ามีกระเพาะปลานะร้านนี้น่ากินมากแล้วที่สำคัญนะ ขอย้ำอีกอย่างเห็นบรรยากาศตอนแรกผมไม่กล้าเข้าใช่ปะ ผมเพิ่งรู้มาราคาแค่ห้าสิบบาทมันถูกมากไปเข้าไปดูข้างในกัน
ก่อนอื่นนะก่อนเปิดคลิปต้องขอบคุณพีทที่
ยังไงยังไง อุ๊ยขอบคุณครับ
อุตส่าห์แวะเยี่ยมเยียนมากินที่ร้าน
ไม่คือพีทได้อยากมากินอยู่แล้วแล้วก็เห็นตั้งนานแล้วแต่ไม่มีโอกาสแล้วพอรู้เฮ้ยร้านลุงอ้วน
นู่น เพราะ
ได้มีโอกาสได้แวะมา
คืออย่างนี้
อะยังไงลุงเอาแบบให้
ปาอยู่เปล่าวะ
ป้าไม่อยู่แล้ว <laughs> เอาแล้วไม่ไม่มีระบายป้าด้วยอะยังไงครับ
คืออย่างนี้ เดิมทีเดียวเราสองคนชอบทำกินกันเองผม
หมายถึงว่ากับป้า
ไปบินไปเที่ยวแล้วก็กินน่องกินโจ๊ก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 กินแล้วแล้วเสร็จแล้วพอมันมีงานบุญงานบวชงานเลี้ยงพระเราก็จะทำโจ๊กกับราดหน้าไปถวายพระแล้วคนก็อร่อยอร่อยอร่อย
อ่าอ่าอ่า ครับ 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 อ๋อ
จนมันมาช่วงก่อนโควิดช่วงนั้นพอดีมีธุรกิจตัวเองแล้วก็ฟีดออกมาไม่ทำ
อ่า
ธุรกิจที่มันไม่ได้มาเกี่ยวบล็อกเกอร์นะก็ไม่ทำแล้วที่บ้านก็ตรงนี้ก็เป็นหลังบ้าน
อ่า อ่าครับ
เอ้ยเรามาทำโจ๊กเล่นๆกันดีกว่าพอมาเจอสถาปนิกเนี่ยมันจัดมาแบบที่ร้านเรา
ครับลุง โอ้โหแต่ร้านมองแบบเหมือนเราไปเที่ยวฮ่องกงเมืองจีนอะไรนะแบบ
อ่า เออ เพราะ
อืเจ๋งฮะ
พอจัดมาแล้วปุ๊บก็พอทำแล้วรู้สึกมัน feedback ดี
อ๋อ
ดีเลย แต่ลึกๆอ่ะ เปิดให้ป้าเฝ้าร้านเราไปเที่ยว โอ
อ๋อลุงก็เลย้หาอะไรให้ป้าทำ
นั่นแหละแต่นี่บังเอิญ
ครับ
พอทำแล้ว มันปัง
ปังคราวนี้ป้าป้าก็ไม่ได้เฝ้าลุงเฝ้าแทนป้าไปเที่ยว
ตักกินไปคุยไปเดี๋ยวมันใจเย็น
ได้ได้ไหม เดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูก่อนอันนี้คือโจ๊กเป๋าฮื้อเขาจะมีสองไซส์นะลุงใช่ไหมอันนี้คือเป็นไซส์แบบไซส์ใหญ่กว่า
อ่า ครับ ใช่ ไซส์ไซส์ เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอลส่วนอันนี้
อันนี้ไซส์ L
อันนี้เป็นโจ๊กเป๋าฮื้อแต่แต่ดูดูตัวเนื้อโจ๊กดูนะครับไม่เหลว
แต่ขนาด
นี่โจ๊ก ต้องอย่างนี้นะผมขอกินแบบไม่ต้องปรุงเลยได้ไหมลุง
อ่าลองดู
มันต้องกินแบบไม่ปรุงอะลุงจริงๆมันต้องอย่างนี้
ลองดู
อ๋อ ลุงเนื้อโจ๊กคือแบบ เนียนกริบเลยอะลุง อือหือ
เราใช้ข้าวที่เขาส่งออกฮ่องกงลองมาทำกินกันดูแล้วก็โอเคมันถูกหลักเลย
เออแต่ใช่เลยนะ
เป็นโจ๊ก
อันนี้คือถูกหลักโจ๊กจริงๆอะลุง
ใช่ฮะมันคือจะเนียน
เนื้อคือเนียนมากแล้วก็ เราไม่ได้เหมือนกินเม็ดข้าวอยู่มันเหมือนกินอะไรหนืดๆอร่อยมาก
ใช่ และไข่เยี่ยวม้านี่เป็นไข่เยี่ยวม้าจากกาญจนบุรีที่มีชื่อฮะเราเน้นเราไม่ใช่แบบซื้อไข่เยี่ยวม้าไก่กามาขาย
อันนี้เหรอครับ ลองลองอันนี้คือ
ต้องเอาอันนี้เลย
จากกาญจนบุรีด้วย
อ่ามันจะไม่มีกลิ่นแอมโมเนีย เราจะเนียนกริบ
อืม ไม่มีกลิ่นแอมโมเนียเลย
อืม
เนียนมาก อืแต่จริงคนชอบกินนะลุงว่าลุงขายโจ๊กจักรพรรดิราคาว่าจะแพงบอกเลยว่าไม่ได้แพงเลยครับ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทลุงทำมากี่ปีแล้วนะลุง
ที่ที่สาม
อืมอืม
ไปที่สาม ใครแม็กแรกเป่าเฮ้อ
อันนี้เป่าฮื้อแต่นี่คือไซส์เล็กนะยังไม่ได้กินไซส์ใหญ่นะลองครับ
อ่า เขาเรียกว่าพูดสวยๆพอดีปากพอดีคำมันไม่เล็ก
อืม โอ้โห อร่อยมากลุง อืมน่ากินมาก อืม อร่อยครับไม่เหมือนว่าได้กินอะไรเลยคือรู้สึกทุกอย่างมันเบาไปหมดขอลองไซส์ใหญ่บ้างครับ
มา
อืมเป๋าฮื้ออร่อยอ่ะ เหนียวนุ่มเด้งซอสที่หมักในในตัวเป๋าฮื้ออร่อยมากอันนี้ไซส์แบบเต็มช้อนครับ เห็นปะอันนี้แบบใหญ่เลยครับ โอ้โห
จะร้องไห้อะ
อืมใช่ลุง แอบกินแล้วรู้สึกเหมือนแบบประหยัดตั๋วเครื่องบินมากเลยไม่ต้องบินไปฮ่องกงเลย
ค่ะทุกคนจะพูดแบบนี้
ใครใครเป็นคนคิดสูตรเอางี้ดีกว่า
คือเราสองคนผมกับป้าเนี่ยสมัยก่อนจะไปฮ่องกงกันแบบบ่อยแล้วเขาไปชอบก
ครับ อืม ฮ่องกงของกินเยิอะอะฮะ
นกินแล้วเขาจะชอบโจ๊กมากแล้วป้าเขาเป็นคนชอบทำกับข้าวอย่างเบสของซุปที่เนี่ยเราใช้
อืม อ๋อน้ำซุป
แฮมยูนานยูนาน
อันนี้คือเบสของน้ำซุปทั้งหมดเลยอ๋อเหรอครับ
เบสน้ำซุปทั้งหมดใช้แฮมยูนเป็นน้ำสต๊อกทั้งหมด
อืม
ใช้แฮมอยู่นานซึ่งร้านผมบอกเลยละเอียดละอ่อนเยอะมาก
แต่พี่ร้านลุงยังมีโจ๊กปลาด้วยนี่
นี่ฮะ
คือปลาอะไรลุง
โจ๊กปลากระพง จะใช้คำว่าน้ำลึกแล้วเดี๋ยวลุงก็ไม่ค่อยรู้แต่ว่าเป็นปลากระพง
นี่นี่นี่
แล้วเดี๋ยวให้กินตัวเนื้อโจ๊กมันจะแตกต่างกับตัวนี้
แตกต่างกันเหรอลุงอ่ะขอลองดูนะอันนี้เป็นโจ๊กปลากระพงของลุงนะ
แตกต่าง อ่าเพราะว่าเพราะ อ่าแล้วตัวเนื้อโจ๊กก็แตกต่าง
อันนี้ด้วยนะลองดู อุ้ยหอมน้ำมันงา
ใช่ไหม ใช่ใช่ไงคือคือ
หอมมาก
คือป้าแก คิดมาเบ็ดเสร็จก็คือ ตัวปลาเนี่ยไปหมักอะไรไม่ได้เหมือนหมูเขาก็เลยใช้วิธีน้ำมันงามาช่วยชูรสให้กับตัวโจ๊กเพื่อให้ได้กลิ่น texture ขึ้นมางั้นมันจะแตกต่างและอร่อย
โห ถ้าใครชอบกินน้ำมันงาเนี่ยหมายถึงว่าชอบกลิ่นของน้ำมันงาหรือ base ที่มีน้ำมันงาเนี่ย
อืม
โจ๊กปลาผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มากแล้วตัว base ของข้าวก็ต่างนะนิดนึง
เขาจะไปไปคลุกหมักกับน้ำมันงา
ลองครับ อือหือ
มันมี character ที่ต่างไปเลยจากตัวเป๋าฮื้อ
ผมยืนยันคนเดียวนะผมเป็นคนโรคจิตอย่างพี่ปูอยากชิมโจ๊กปลาดูไหม
ทำไม่
โหพี่น้ำมันงาหอมมากพี่ปูลองชิมหน่อยนี่โจ๊กปลาคือหอมนะช่วยผมยืนยันนิดนึงพี่ว่าแบบเฮ้ยผมไม่ได้คิดเป็นคนเดียวนะ
อ้าว
ปลาเขาสดแล้วมันหอมน้ำมันงา
อืม
เป็นไงพี่
สุดยอด อร่อยจริง
รู้สึกยังไงกินเข้าไปแล้วมัน feel โจ๊กที่กินแล้วมันมันโอ้กินไม่ไม่บอกไม่พูดด้วยแหละ
อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมา
นี่ไง
อันนี้นำเสนออย่างคือเป็นเกี๊ยวปลาจากท่าฉลอม
เกี๊ยวปลา ข้าวหลอมอืม
ที่ต้องไปเข้าคิวถึงนานแต่ผมก็กลิ้งเอามา
ลุง ถ้าเกี๊ยวปลาท่าฉลอมเนี่ยผูกพันกับผมมานานมากเพราะผมอยู่มหาชัย
อ่า อ่าอย่าให้อย่าให้หงอ่ะ
คือผมได้กินบ่อยมาก อ่าอันนี้ใช่อันนี้คือเจ้าดัง
ผมไปหาแก
ครับอืม
แล้วน้ำจิ้มสูตรเราเองจิ้มน้ำจิ้มดู น้ำจิ้มเราใช้น้ำซอสของโกศลพอเราเป็นคนที่กินเรามีความถ้าใช้ศรีราชาอย่างเดียวมันจะไม่ work
อืมมันจะมีกลิ่นหอมๆมาอืมอืมอร่อย
ควรจะตัวนี้ขึ้นมา อ่ะกินต่ออย่างอื่นพอหยุดตรงนี้ก่อน
หอมอร่อย เนี่ยลุงไม่ให้กินแล้วนะอืมอ่ะ
มา
อันนี้เอาราดหน้าก่อนขอราดหน้าก่อน
มาด้านหน้า
ราดหน้าของลุงยังไงลุง
จานนี้ขายเท่าไหร่รู้ไหมบอกก่อนเลย
เท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบบาท
โหวันหนึ่งอันนี้
เจ็ดสิบคะน้าก็คะน้าฮ่องกง
หมู คณะฮ่องกงด้วยผมถามนิดนึงลุงนี่หมูหรือกระเบื้องที่ที่ปูศาลาวัดครับผม
เนี่ย ก็เนี่ย ผมทุกวันนี้ผมยังผม้ยังถามอยู่ให้ขายอะไรวะเจ็ดสิบตรงนี้แล้วคะน้าวันไหนไม่มีฮ่องกงไม่ขาย
โอ ใช่ นี่คณะเป็นคณะฮ่องกงนะฮะคณะฮ่องกงแท้ฮะ
ฮ่องกงแท้ฮะ ไม่นั่นไม่ขายคะน้าฮ่องกงขึ้นไปตอนนี้โลตั้งร้อยกว่าบาท
แต่เดี๋ยวพอพูดอย่างนี้คนก็คิดว่าแพงก็บอกแล้วไงหกเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบ
คือราคาเอื้อมได้ครับ
อันนี้เจ็ดสิบบาท
นี่อันนี้เส้นเริ่มจากเส้นก่อนนะผมเป็นคนชอบกินเส้นใหญ่มากขอลองกันฮะ
อ่าเส้น อ่า
อืม
เส้นใหญ่อาจจะไม่ว้าวเพราะว่าแป้งที่เนี่ยมันไม่ไม่ได้ไม่ได้มีแป้งอย่างใจเราแต่อันนี้เป็นไง
อืม อืม ลุงบอกไม่ว้าวผมว่ามันก็ดีแล้วนะ
แล้วฮะ
ผมว่าดีแล้วนะ
แล้วน้ำเป็นไง
โอ้ยมันนะ
โอ้ข้นเกินอันนี้ข้นไปนิดนึง ข้นไปนิดนึง
ไม่ได้บอกว่าข้นไปนิดลุงผมอินเสิร์ตนาน อ่ะลองชิมน้ำนะครับ อืม ดีนะลุง รสชาติแบบพอดีเลยสูตรมันมายังไงอะลุง
ก็บอกแล้วแค่คนชอบกินแล้วก็อยู่เฉยก็ผัดกินผัดกิน
แค่นั้นเลยเหรอลุง
ควรจะใส่อะไรยังไงก็คือเห็นมาเยอะก็เอาทำว่าอย่างนี้นะแต่หมูนี่ป้าหมัก
อ๋อ
ลองชิมหมูป้าหมักก่อนนะ
อ่ะอ่าลองดูครับ หมูนี่นะครับแผ่นใหญ่ไปไหน
อืม ร้านหน้านี่ขายขายดีไม่เบาเพราะว่าหนึ่งด้วยความอาจจะถูกปาก
ผมว่าราดหน้ามันกินง่ายนะลุงนะ
แล้วเรื่องหมู นะ
ไปครับ นุ่มมากนุ่มแบบมี texture ให้เคี้ยวไม่ใช่นุ่มแบบยวบเละคือมันมีความเค็มความหอมอยู่ในตัวหมูนะอันนี้ลุงหมักนานไหม
อืม ไม่นานเพราะเราเราใช้แบบซอสธรรมชาติแล้วจ้ะอ่ามันร้อนๆมา
อ้าวพี่ปูงั้นพี่ปูต้องมากินเย็นๆแล้วพี่ <laughs> อ่าต้องอย่างนี้
อืม
ที่นี่เขายิ่งทิ้งยิ่งคนครับแปลก
แป้งมันเราใช้ของฮ่องกง
ใช้แป้งมันฮ่องกง
ฮ่องกง
แต่ฮ่องกงดังพวกโจ๊กพวกอะไรเกี่ยวกับน้ำแดงอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะ
ใช่
โอ้ยร้อนอร่อย คะน้าคือกรอบ กรอบนุ่มเป็นไงคืออย่างนั้นเลย
เป็นไงหลังกล้องและหน้าผม
รีบวางทำไมครับกินเลยครับ
พอพี่บอกคะน้ากรอบผมไม่รอคะน้าเลย
มาลองกินนะพี่
กินแล้ว
เป็นไง
อร่อยเวอร์เป็นร้านหนึ่งที่แบบผมอะถ้าไปทานกับพี่พีทได้มีโอกาสนี้นะแล้วร้านไหนเก็บไว้ในใจก็คือต้องต้องพาครอบครัวไปกินอะเนี่ยคือร้านหนึ่ง
พอเขาทำงานกับผมอะลุงเชื่อไหม
ที่ต้องพาครอบครัวมากิน
เขารู้ว่าอันนี้อร่อยอร่อยจากพอเสร็จจากงานวันที่เขาหยุดเนี่ยเขาก็จะพาครอบครัวเขาไปกิน
จริง อร่อยจริง
ไปครับ อือหือ อืม มาถึงเวลาของนี่มั่งลุง กระเพาะปลา
คืออย่างนี้นิดหนึ่งกระเพาะปลาเราใช้ของแท้
ยังไงลุง อันนี้ใช้กระเพาะปลาแท้ครับผม
ของแท้แท้เลย แล้วราคา
ยังไงลุง
หกสิบบาทป้ามันมีความอัดอั้นตันใจมาเป็นสิบปี
ยังไงลุง เพราะอะไรลุง
เขาเคยไปกินแถวสยาม
อ่ะ
เขาให้เนี่ย สองเส้นเนี่ยเขาจ่ายไปสามร้อยห้าสิบหรือสี่ร้อย
อ๋อโดนไปสามร้อยกว่า
แต่คือคือความเจ็บใจของเขาอ่ะกูจะขายให้ได้วันนี้หกสิบก็ขายได้เพราะเขาเคยกินสองเส้นเนี่ย
เออ ครับ
สามสี่ร้อยที่สยามเขาเลยแบบ
ดู กระเพาะปลาเหรอเนี่ย ไปครับ น้ำสต๊อกลุงอ่ะคือ ดีอยู่แล้วอันเนี้ยยอมรับนะ น่ากินมากครับ
หกสิบถูกยิ่งกว่าราดหน้า
ว้าวเออกระเพาะปลาหกสิบถูกนะ แล้วกระเพาะปลาแท้ด้วย กระเพาะปลากระเพาะปลา
ไวเกิน
อร่อย
กระเพาะปลาแท้กับ ที่ไม่แท้มันต่าง
คืออย่างนี้อธิบายนิดนึงผมผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแต่ฟังเข้ามาอีกทีนึง
อ่ะให้ลุงให้ลุงอธิบาย คนเอาเขาเขาเขาบอกว่ายังไงครับลุง
กระเพาะปลา กระเพาะปลาทุกอย่างแท้หมดแต่แท้แบบไหนคือเขาจะเอาเศษถุงลมของปลาทุกชนิดปลาเล็กปลาน้อยเอามาขยำมาปรุงมาใส่แป้ง
ครับ
เอามาปั้นเป็นในหลอดให้ดูสวยๆที่สวยๆนะแล้วไปทอด
อ่า ครับ
มันไม่ปลอมมันแท้แต่แท้แบบไหน นี่แหละผมก็เพิ่งรู้
กินมาทุกอย่างแล้วสรุปแล้วละกันผมจากใจผมนะ ไม่ได้เกี่ยวว่าลุงอ้วนเป็นเจ้าของร้านไม่ได้เกี่ยวว่าผมรู้จักลุงอ้วนโจ๊กเนี่ยดีมากๆไม่ว่าจะเป็นโจ๊กเป๋าฮื้อเองตัวเนื้อข้าวตัวเป๋าฮื้อที่เลือกใช้มาตัวไข่เยี่ยวม้าที่เลือกมาจากกาญจนบุรีตัวปลาที่ใส่น้ำมันงามีความแตกต่างความหอมคือตัวเนื้อโจ๊กทุกอย่างทำออกมาได้ดีครับราดหน้าเองหมูก็แผ่นใหญ่มากนะครับคะน้าใช้คะน้าฮ่องกงแท้ๆกระเพาะปลาก็ราคาก็เห็นกันอยู่แล้วก็เป็นกระเพาะปลาที่ดีด้วยอย่ากลัวครับเข้ามาห้าสิบบาทคุณก็กินได้แล้วนะครับอยากให้แวะมาลองนะโจ๊กจักรพรรดิสาขาที่ผมอยู่ตรงนี้ตรงสาขาเมืองทองนะร้านเขาจะเปิดแต่หกโมงเช้าจนถึงบ่ายสองนะร้านหยุดทุกวันพุธส่วนอีกหนึ่งสาขาเนี่ยอยู่ที่บางนาตรงลาซานตรงลาซานเนี่ยโจ๊กจักรพรรดิเหมือนกันครับเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงบ่ายสามแต่สาขานู้นเขาหยุดวันจันทร์ได้ยินชัดเจนแล้วนะไงก็เชิญได้เลย
มีพร้อมก็ได้เลย
นะฝากนิดนึงนะครับฝากแล้วถ้าอยากกินโจ๊กดีๆราดหน้าอร่อยๆนะครับสไตล์ฮ่องกงหรือเกี๊ยวทอดหรือกระเพาะปลาดีๆนะครับแนะนำครับมาร้านนี้ดูก่อนร้านโจ๊กจักรพรรดิของลุงอ้วนดูก่อนแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณจะมีตัวเลือกที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอ่ะประทับใจแน่ๆอีกร้านหนึ่งเหมือนที่ผมประทับใจอยู่ไงก็ฝากลุงอ้วนด้วย
อ้าว
นะลุงอ้วนกินกะเที่ยวนะก็ไปตามได้เวลาลุงอ้วนไปถ่ายเทปที่ไหนก็ฝากตามลุงอ้วนได้นะครับผมร้านโจ๊กจักรพรรดิสุดยอดจริงทีมงานช่วยยืนยันเป็นไงบ้างรู้สึกไง
อร่อยจริงดูลุงอ้วนมาต้องนานเนาะชอบดูลุงอ้วนทำพวกไอ้เนี่ยคัมภีร์คัมภีร์ตามร้านอะไรเงี้ย
ทำราดหน้าหมูมาอีกสาม
พูดตกใจ
อ่าพูดถูกใจเห็นไหม
กระเพาะปลา
อ่าอ่า
มาสอง
อ่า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 
เป๋าฮื้อมาอีกหนึ่งให้กินให้ครบ
อ่าอ่าเป็นไงถ้าเราไม่หยุดตอนนี้นะลุงอ้วนจะสั่งหนักกว่านี้โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้ไปก่อนนะครับจากโจ๊กจักรพรรดินะครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากคุณลุงขอบคุณมากอร่อยมาก